สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มาเด้อค่ะ มาตัดต้นมันเลยตัดลำมันค่ะ กู้มันนะคะ พอดีกู้มัน กู้บ่เบิดนะคะ กู้ประมาณสักห้าไร่นี่แหละนะคะเพราะว่า ทดสอบลองเบิ่งว่ามัน มันหกเดือนค่ะพี่น้อง อายุมันหกเดือนนะคะ สิประมาณ หัวบ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง หัวประมาณนี้ละมันหกเดือน ถ้าเต็มที่ก็สิประมาณแปดเดือนนะคะ นี่นะ มันหกเดือนนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ผสมค่ะ พันธุ์ทั่วไปนะคะ อีกส้นหนึ่งจะเป็นมันมังกรขาว อันนี้ส่วนมากจะเป็นมันพันธุ์ผสม มันผสมมันผสมนะคะ นี่มันหกเดือนจ้ะพี่น้องนะคะ นี่มันหกเดือนจ้ะถือว่าหัวใหญ่มองใดใส่ใส่ฝุ่นเอ่อขี้ไก่หลายก็ลงหัวแน่ก็ขึ้นต้นน้ำนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ กูประมาณห้าไร่ค่ะ จากปูนมานะคะ แล้วก็ปลานี่ยังตัดต้นมาท่านหมดค่ะพี่น้องนะคะตัดสุดปูนปะทางไกลๆเขตเตาถ่าน อันนี้เป็นตัดลำตัดต้นมันไว้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อนะคะมาตัดมาถอนค่ะ ซอยสาวแจมพี่น้องแดดแดดแดดบ่ตายจังยังปวดหายปวดหึ้นนี่นะคะ แดดแดดจ้าแดดตะเศร้าเลยนะคะ นี่นะคะ อันทางนั้นกองไว้แล้วค่ะล่อขึ้นเอารถมาใส่เอารถพ่วงรถเทรลเลอร์รถรถไถนี่แหละค่ะพี่น้อง มาดึงเอาทางนี้ตัดต้นมาท่านแล้วพอดีหิวน้ำเดี๋ยวน้ำมากินก่อนโอ้ยฮ้อนฮ้อนค่ะค่ะพี่น้องนี่นะสู้สู้สู้จ้า นี่นะคะ โซนนี้ว่าในตัดหมดนี่นะคะโอ้นนะพี่น้องนะกูลองมือก่อนจะหาไรว่าสิได้จักตัน ก็บ่เต็มที่ปานใดนะคะ โซนทางพูนนะคะ จะเป็นเตาถ่านทางพุ่นนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เป็นแดดจ้า แดดแจ้งแป้งเศร้าสงับสงเงยค่ะพี่น้อง นี่นะคะอุ้ยคักแน่พี่น้องฮ้อนฮ้อนนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สาวแจ่มได้กันแล้วกันเด้อเป็นกำลังใจให้นะ นี่ต้นลิ้นฟ้า จ้า